ร้านเจริญชัยทองไมคอน รับชุบทอง นาก เงิน สร้อยคอสร้อยแขน แหวนต่างหู กรอบพระ กำไลข้อมือเข็มขัด เครื่องหมายราชการ และเหรียญพระทุกชนิด ด้วยเครื่องระบบดิจิตอลแม่นยำแน่นอน รอรับได้เลย เจริญชัยทองไมคอน จำหน่ายทองชุบหนา 1-5 ไมครอน ชุบด้วยน้ำทองคำแท้ 100% และยังรับใส่กรอบพระทองไมคอน ในราคาย่อมเยาเป็นกันเอง เจริญชัยทองไมคอน เลขที่ 210 ถนนจักรนารายณ์ อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี โทรศัพท์ 092-860-8164 สวยแบบมีสไตล์ต้องไปที่เจริญชัยทองไมคอน
ไม่ลอกไม่ดำ เขาโรงจำนำไม่ได้ สมบัติที่พ่อมอบให้ ให้ไว้ต่อวงศ์ตระกูล อย่าใช้ให้หมด จดจำไว้นะพ่อคุณ เก็บไว้เติมรักต่อทุน ตระกูลลูกจะเจริญ